เที่ยวเมืองรองลองรักดูกับแอมพิรวัตรครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆ มาเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันครับ ง่ายๆครับ เพียงตอบคำถามในแต่ละกิจกรรมให้ถูกต้องและถูกใจทีมงาน เท่านี้นะครับก็มีสิทธิ์รับของรางวัลมากมายแล้วครับ แต่ละกิจกรรมจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีจ้า วันนี้เรามีกิจกรรมสุด Enjoy มาฝากมาพร้อมกับของรางวัลสุดจึ้ง นั่นคือเกมจับผิดภาพ Photo Hunt ท้าให้ทาย เพื่อนๆ คนไหนทำถูกต้องครบถ้วนตามกติกาและโดนใจทีมงาน มีสิทธิ์รับรางวัลสุดพิเศษคนละ 1 รางวัล เช่น voucher โรงแรมนาวาน่าซีวิวพัทยา 2 วัน 1 คืน มูลค่ากว่า 5,000 บาท กล้องฟูจิฟิล์ม Instax Mini 9 ลำโพง JBL รุ่น Go 2 และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามกติกาอย่างละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแคปชั่นใต้โพสต์ ร่วมสนุกได้ทุกช่องทางผ่าน Facebook YouTube Instagram และ TikTok ของ Ch7HD แล้วมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
กติกากิจกรรมสนุกๆแบบนี้ไม่ยากเกินความสามารถทุกคนเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย